เบิ่งอุ้ยเพียเป็นตะขมอำลำเลย
อืม
แน่นอน โอ้ยมาไกลปานนี้ก็บ่พากินน้ำปลาร้าทางนี้แน่เนาะ
อืม
โอ้นี่ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับทุกคนครับ
ใส่
ใส่เนาะมันสินัวขึ้นติแม่
อืม
โอ้ ก้อยเนาะอันนี้เอิ้นก้อยเนาะ
แม่นอันนี้เอิ้นก้อย
ใส่น้ำปลาร้าด้วย ใส่เครื่องหอมโอ้ได้กลิ่นเลย หอมใบสะระแหน่ไหม
บ่แม่นสะระแหน่หอมอันนี้
ฮะ
เขาเอิ้นว่าหอมหอมลาบโดยเฉพาะ
แม่นบ่
แม่นบ่แม่นหอมสะระแหน่
มันเป็นต้นอีหยังล่ะแม่
ต้นผักหอมลาบนี่ อยู่บ่อยู่ฝั่งลาวเขาเอิ้นหอมแก้ม
บ้านเฮาบ้าน หอมแก้ม
แม่น
เอา เดี๋ยวคันว่าหอมแก้มลูกก็สิว่าแก้มแนวนึงพุ่นแล้ว
เออเออแก้มอันนั้นมันบ่แม่น อันนี้เพิ่นเอิ้นหอมแก้ม
<laughs> อัน หอมหอมหอมแก้มหอมกินกับเนาะแม่เนาะ
แม่น บ่แม่นผักสะระแหน่สะระแหน่
แต่ว่ากิน
มันคนละสายพันธุ์อันเดียวกัน
เนี่ย
แต่ว่ามันหอมแบบเดียวกัน
แม่นบ่
แต่ว่าเออ มันเป็นคนละสายพันธุ์
เป็นมิ้นคือกันเนาะ
เออ เป็นมิ้นท์คือกัน
ฮะ
แต่ตัวนี้มันบ่หืน
อ๋อ
ตัวนั้นมิ้นท์มันจะหืน
เอาได้แล้วเตรียมตัวกินบัดนี้ กินแล้วก็ ขี้ข้านไปขี้ข้านมาก็นอนซ้ำหมดละ
กินอิ่มแล้วเนาะ
คุณผู้ชมครับโอ้ยฝนตก ตกไม่หยุดเลยเนี่ย ตาย ดู เลยกลายเป็นผีบ้ามาเดินตากฝนเลย ก็ เนี่ยครับ นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ โอ้ยดู เนี่ยตกไม่หยุดเลย แต่มันก็สลับนะหนักเบา นะครับ ผมคิดว่าผมจะ เดี๋ยวไปหาเซอร์เวย์แต่ว่าก็หิวข้าวนะ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะครับ แต่มีคนแนะนำว่า มีร้านลาบเด็ดมากอ่า นะครับมันจะสมคำล่ำลือไหมเดี๋ยว เดี๋ยวลอง หาอยู่ตรงไหนเอ่ย เขาบอกว่าโอ้ยแซ่บหลาย อยากให้มาลองนะฮะ เออนี่ไง ร้านลาบ ลาบแม่ถิ่นหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใช่ไหม
เอาอะไรเนาะ
มีลาบ
มี
ลาบมี
มีลาบมีแกงข้าวเหนียว
เอ่อ ลาบเป็นลาบจังไหนแม่
ลาบเนื้อลาบดิบลาบตำนาลาบสุกก็ได้ เอาก้อยก็ได้
ก้อยกับลาบมันต่างกันยังไง
แม่นตุกตุกก้อยเลยดิบ
อ๋อ
ตัวลาบแล้วมันเป็นลาบลวกเป็นลาบ สุก
เออเอาก้อยเอาก้อย
เออก้อยเดี๋ยวมาเพี้ยโลดมานั่นโลด
มีมีต้ม
มีต้มขม
เอ่อก้อยกับต้มเนาะกับข้าวเหนียวเนาะ
ได้ เลย
อ่าอ่าอ่า
กินนั่งที่ก็ได้
เห็นคนอยู่แถวบอนพักกันนะแนะนำมา โอ้แซ่บหลายว่ะ
โอ้
ไอ้คนที่ขับรถจักรนะอยู่หน้าเนี่ยนะ
เออเพิ่นเคยเอาแขกมากินเลย
เออเออเออ
แต่เจ้ามากินตลอด
บอกโอ้นี่แซ่บเด้อเพิ่นว่า ฝนคือตกแท้แม่เพิ่นแข่งเหือกันจังไดบัดนี้เอา
จังว่านี่ล่ะอีจมอีตนพวกอันสีไพ่อัน ขายเครื่องแน่
ฝีพายบ่ว่าแล้ว
เออสีไพ่บ่ว่าพวกขายเครื่องอะน่ะ
เขาอยู่น้ำซุ่มไข่เคียงซุ่มไปเที่ยวหั่นน่ะ
เออพวกเช่าที่หั่นน่ะอีตนพวกนี้นี่
โอ้อันนี้ต้มมันมันมีใบอันนี้นะแม่นบ่
แม่น
แม่นล่ะ
โอ้ทางนี้ใส่ใบ
ผักนางเลิศ
ผักนางเลิศเนาะ
แม่น
ใบชะพล
ต้มขมู ไปสุคู่ฟังไทยเอิ้นไปสุคู่
เออแม่น ทั้งคุณ
เออมันจะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นใบชะพลูด้วย
แม่นกินหอม
หอมเนาะ
อืม ถ้าต้มขมถ้าบ่มีใบอันนี้มันก็บ่แซ่บ
แล้ว มันมันเฮ็ดต่างกันบ่คือแม่
เออก็ ก็ต่างอยู่เลยล่ะพวกมาแต่ฝั่งนั้นเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็ เพราะว่าเขาเจ้ามักขม
เออเอาเฮ็ดคือเพิ่นนั่นแหละ
เออเขาเจ้ากินเขาเจ้ามักขม
ขมตายบ่เอาเรื่องบ่ว่าติ
ผมตายบ่เอาเรื่องแม่น
ไอ้บอกเหลือ
โอ้ หาลังคนย้านแต่บ่ขมหลายย่างไปบ่ได้ก็สั่งเอาสั่งเอาติ บัดเฮ็ดมาแล้วกินก็บ่ได้ว่ามึงอย่าเว้าดูมันว่าติ
เอาพอดีกินอยู่ตา
มันก็คือว่าสั่งเอาแต่ขมว่าซั่น
ผักอันนี้เฮาไปเอาอยู่ตลาดได้บ่เนี่ย
เพิ่นมาส่งให้อยู่กับบ้านออกมาแต่สวนเอามาเลยโลด
โอ้เพิ่นปลูกอยู่รอนี่ล่ะติ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้ เอออันนี้บ้านเฮาเอิ้นอิหยังนะ
ผักขี้ริ้ว
คือกันอยู่บ่
อันบ้านภาษาลาวอยู่พี่แต่มันเขาเอิ้นยอ แต่ว่าอีแม่ก็เอิ้นก็เรื่องกันเขาเจ้าพาเอิ้นผักขี้ริ้วก็เลยเอิ้น
ยอ เออ
คนฝั่งนั้นเด้เขาเจ้ามากิน เอาว่าบ่แม่นยอเลยยายผักขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว เออ นะแต่ถ้าเป็นต้มนะครับจะมีใบเนี่ยใบชะพู ผักอีเลิศผักอีเลิศ
ผักนางเลิศ
ผักนางเลือด
เนี่ย
เออ สูตรแซ่บๆนะครับ ฝนตกโอ้ยจากสิย่างไปจังไดมาจังได
ไปบุญว่านี่
ว่าสิไปบุญนะแม่
เออกับผลเพื่อนแล้วก็ไป
เออ ไปก็สิอัน
กินข้าวอิ่มแล้วค่อยไป
อิ่มแล้วมันสิบัดหิวนอนน่ะนะ <laughs>
กินข้าวอิ่มแล้วจังเห็นเนาะ
แนวกินอิ่มๆแล้วบัดหิวนอนมันบ่อยากไปซ้ำบ่เห็นหยังซ้ำอะนะ
แต่ว่าอยากนอนเย็นๆซะแล้ววะเนาะ
เมื่อ โอ้เป็นตาแซ่บนะครับ สุดยอด มันก็อาจจะมีสูตรที่แตกต่างกันนิดนึง แต่ส่วนมากแล้วก็สิประมาณเดียวกันนะแม่เนาะ
แม่น อีแม่จะบ่ใส่ผงชูรสหลาย ใส่น้อยเดียว
ง่าย แม่นบ่
แม่น
แต่เขาว่าใส่หลายแซ่บหลายเด้
เออ
แม่นขึ้นกับผู้มัก
ผู้มักแต่ว่าใส่หลายมันก็เป็นหวานๆไปซื่อๆนะผงชูรสหลาย
<laughs> แม่นบ่ เอาสูตรไผสูตรมัน
เออ ไปสูตรเรา
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายนัวหลาย
เออใส่หลายนัวหลายแล้วแบ่งนัวเนาะ
แล้วแต่ผู้มัก ถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่
เออ เบิ่งอุ้ยเพียเป็นตะขมอำลำเด้อ
อืม
แน่นอน โอ้ยมาไกลปานนี้ก็บ่พากินน้ำปลาร้าทางนี้แน่เนาะ
อืม
โอ้นี่ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับทุกคนครับ
ใส่
ใส่เนาะมันสินัวขึ้นติแม่
อืม
หอม
โอ้ ก้อยเนาะอันนี้เอิ้นก้อยเนาะ
แม่นอันนี้เอิ้นก้อย
ใส่น้ำปลาร้าด้วย คักเลยเด้อพี่น้องเลยบัดนี้
หอมลาบมา เอาน้อยนึง สแปดมันก็แปด
เจ้าเป็ดอ่ะ
สแปดหรอก
โอนใจ
เออนี่ก็มีลูกค้าเนี่ยมาดูมากินเฝอเนาะ ตามันมีเสาให้บ่เนาะฝนเนาะ ใส่เครื่องหอมโอ้ได้กลิ่นเลย หอมใบสะระแหน่ไหม
เพราะมันจะแน่ๆหอมอันนี้
ฮะ
เขาเอิ้นว่าหอมหอมลาบโดยเฉพาะ
แม่นบ่
แม่นบ่แม่นหอมสะระแหน่
มันเป็นต้นอีหยังนะแม่
ต้นผักหอมลาบนี่ อยู่บ่อยู่ฝั่งลาวเขาเอิ้นหอมแก้ม
บ้านเฮาบ้าน หอมแก้ม
แม่น
เอา แล้วคันว่าหอมแก้มลูกก็สิว่าแก้มแนวหนึงพุ่นแล้ว
เออเออแก้มมันนั่นมันบ่แม่น อันนี้เพิ่นเอิ้นหอมแก้ม
<laughs> อัน หอมหอมหอมแก้มหอมกินกลับเนาะแม่เนาะ
เออสะระแหน่นั่นแหละอันนี้ก็ได้
แม่ บ่แม่นผักสะระแหน่สะระแหน่
แต่ว่ากิน
มันคนละสายพันธุ์อันเดียวกัน
เนี่ย
แต่ว่ามันหอมแบบเดียวกัน
แม่นบ่
แต่ว่าเออ มันเป็นคนละสายพันธุ์
เป็นมิ้นคือกันเนาะ
เออเป็นมิ้นคือกัน
ฮะ
แต่ตัวนี้มันบ่หึน
อ๋อ
ตัวนั้นมิ้นมันจะหึน
เอาได้แล้วเตรียมตัวกินบัดนี้ กินแล้วก็ ขี้ข้านไปขี้ข้านมาก็นอนซ้ำหมดละ
กินอิ่มแล้วนอน นอนแล้วจึงไปต่อ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว เนี่ย จัดเต็มเต็มหน่อยวันนี้จัดเต็มเต็มหน่อย นี่ครับร้านก็น่ารักดีนะครับไม่ เอ่อไม่ใหญ่เกินไปนะก็ บรรยากาศในร้านนะครับฝนตกนี่มันจะไปไหนได้ไหมเนี่ย นะ ต้มมาแล้วทุกคนต้มมาแล้ว แหมวันนี้คนเดียวจัดชุดใหญ่ไปเลย นี่ มีกระติบข้าวเหนียว โอ้โห
อันนี้
อ่ะทุกคนครับ
อยู่ห้านว่ะ
เดี๋ยวลองนี่ก่อนเลย ต้มต้ม
จ้า บอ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 
อืม
เป็นสีเรื่อง
มันจะ รสชาติขมๆนะครับขมๆอร่อยดี นะ อืม มันจะออกขมๆแล้วก็ หอมใบชะพูครับหอม ผักนางเลิศนี่แหละ อืม นะ หอมผักนางเลิศแต่ว่า กลิ่นหนึ่งก็เหมือน เหมือนอ้อมหอยไหมพ่อ
แม่น
เออ เนาะ มัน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 ใส่แนวเดียวกันเนาะ
แม่นแหละ
มันก็เลยกินคล้ายๆแบบนั้นมันว่า
แม่น
เออ
อ้อมหอยก็ได้
คล้ายๆอ้อมหอยจุ๊บเนาะหอยหน้าบ้านเฮาเนี่ย อืมมันก็มีมีกลิ่น โอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ แซ่บหนึ่ง อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวลองนี่หน่อย อืม ก้อยก้อยก้อย แม่แกบอกบดใส่แป้งนัวเด้อ
ที่แม่เฮ็ดจะออกแบบธรรมชาติ
ร้อยนะ
โอ้
ร้อยเอา
ขมแซ่บขมแซ่บ
โอ้กับเครื่องมันเจ็บลงทาบ่ได้
อืม
ลงทางอะไร
เพื่อนย่านตลกโอ้ยลง
โอ้จะไปยังบ่กล้าเสี่ยง
ใช้ได้ใช้ได้นะ
นี่สองสาม
อืม จัดนัวๆเลยวันนี้วันฝนตกนะฮะ
ไม่ได้ลงจะเกลือเลย ไม่ได้กิน
นี้
อืม
ว่าป่านเลยสั่น
นะ
เขาขายอยู่หัน เออ
เขาผ่านเขาไม่ถูก
ลูกหนูเนาะผมมองบ้านเลย เออ
เนี่ยมีผักกาดน้อย
แต่ว่าเดี๋ยวลงมาแล้ววันนี้ วันนี้ เรามาปัดมาเมียน ห้านเขาเลยสั่น
อืม
ก็ไล่เลย ร้อยสาม
ร้อยสาม
เก้าสาม
มะระหรือเปล่า
เก้าสามเก้าเจ็ดเนาะ
ไม่มั่นใจ
เก้าเจ็ดใช่อันนั้นสปอนเซอร์
อืม
สิบสามสิบ
เข้ากันเลยครับมะระ
สามสิบเจ็ดอ่ะ
นะ
ใช้ตำรวจเนอร์แหละ
วันนี้ดูดูอาการว่ามันก็คงจะตกทั้งวันนะครับ
ใช้เป็นคู่กันอะไรวะ
ใจจริงจะออกไปแถว
คู่เหรอ
หาดทรายฟอง แถวสวนวัฒนธรรมเชียงควนนะ
ลอง
จะดูวันบ่ายๆจะยังไง
ออกมาบ้านนี่สิบุดีว่าหรอกว่าเพ่งมาได้สั่น เออ
ท่านก็ได้เขาท่านก็ได้
อืม
วันนี้เขาได้เปิดได้เปิด
บ้านที่ดีก่อน
มืด เปิดจนเขาเลิกก็ได้อยู่ในบ้านเขาไม่ได้ง่าย
เนี่ย ไม่อยู่ดีบ่ได้ยากฝนตกก็บ่ได้กู้คัดอยู่ก็เองนี่ก็บ่ได้กู้
เออ ฝนตกแห้งเลย โอ้ บอกครับครับ
แซ่บๆนะครับ
หลังฝนตกแห้ง เออ มันบอก
มาแม่อิ่มแล้วป่ะเนี่ย
อิ่มแล้ว
จะเก็บ โอ้บดีเด้อ มันจะไปใส่ก็ได้มันจุก
อิ่มหลาย
อิ่มไรแซ่บไหม โอ้ เกลี้ยงเลยนะครับป้าดูผมกินคนเดียว เกลี้ยงเอ้ยห้อยวะน่ะ
เดี๋ยวเช้าหา
โอ้ อร่อยนะครับ เป็นสูตร ก้อย ก้อยใส่น้ำปลาร้าเนาะแม่เนาะ เออก้อยใส่น้ำปลาร้านะครับ ก็อร่อยดีนัวๆแต่ แต่แปลกนะใส่ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นปลาร้านะครับ
เจ้าหาไว้อย่างนั้นนะมันบ่
เออ ดู เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ ร้าน ก็ร้านไม่ใหญ่นะครับอยู่แถวๆใกล้ด่าน แม่ห้านเขาซื้อห้านอย่างก็
อ่านแม่กิน
ห้านแม่กิน
แฟนได้ไป
โอ้นะครับ อยู่ใกล้ด่านนะครับทุกคนครับ น้อยเดี๋ยว ผมก็เดินมาเนี่ยนะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ หน้าร้านหน่อย เนี่ยใครแวะมานะครับอยาก เชียร์เลยร้านนี้อร่อยจริง นะ ร้านลาบแม่กินนะครับ เนี่ยนะ แต่วันนี้ ฝนตกบรรยากาศมันน่านอนเลยว่ะ เนาะ เนี่ยครับ โต๊ะก็ ก็มีพอดีอยู่ เขาเฮ็ด
ออกจากออกจากสะพานมาก็เห็น
ออกจากเมื่อไกลไปไหนนี่แม่
เด้สะพาน
เอ้ย
ห้าร้อยนะ
เออนั่นน่ะหัวอันนี้ยังเห็นอยู่เนาะ
แม่ แม่
บาง
โอ้ย
อย่างนั้นน่ะสามสิบเมตรห้าสิบเมตรไปยังไกลไป
แม่น
เออ
โชเฟอร์ท่องเที่ยวทุกทุกคนต้องฮู้
แม่นบ่
แม่น
แม่
โชเฟอร์รถตู้รถใหญ่ฮู้เลย
แม่เฮ็ดดนเหรอเต้
แม่นนี่โชเฟอร์รุ่นนี้ฮู้เบิด
อ๋อ เนี่ยพวกรถนักท่องเที่ยวพวกเนี่ยฮู้หมดเนาะ
แม่น คันถามมาปุ๊บว่าไปกินลาบก้อยร้านแม่ตุกินจังซี่
เออ
ก็เจ้าพามาเลย อยู่สุดสะพานนี่น่า
พอ พอไอเราแนะนำนะว่าโอ้ คักแล้วนี่ร้านนี้ แซ่บหลายว่า บัดนี้มาเมื่อวานนี้มัน ปิดแล้ว
เออมารอบค่ำอีแม่ปิด
เออเออ
เมื่อ
บุ้ย <laughs> เมื่อวานปิดจากโมงวะ
ปกติจะหาโมงครึ่งอีแม่ปิดเลย
เออ เมื่อวานนี่ฝนตกบัดนี้หาบอลกินอย่างบ่ได้คือพ่อนะ
เออ
ย่างผ่านนี่นะ เข้ามาแล้วว่าปิดแล้วว่าซั่นโอ้ย
หาโมงครึ่งอีแม่ปิด
ดูนะครับ แนะนำแนะนำนะครับอร่อยอร่อย เดี๋ยว ก็มาไม่ไกลนะจากด่านนะครับมาไม่ไกลหรอก นี่ เดี๋ยวให้ดู โอ้ยมันมองไม่เห็นแล้วตรงนี้นะ นี่นะครับร้าน แซ่บแซ่บแหมเข้ามาตอนแรกถ่ายไม่ทันโอ้ยผู้สาวเยอะมาก นั่งกันเพียบมีแต่ผู้งามๆนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ เป็นรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยววันนี้จะจะไปที่ไหนได้ยังไม่รู้เลยเอาแม่เมื่อนี้เป็นบุญเด้อ
นี่แม่ก็ได้อยู่บ้าน ผู้ทรงเฮือสวนมา
อ๋อเป็นน้ำกันเหมือนบ้านนี่แม่นบ่
บ่ผู้ทรงเฮืออีเป่ง
มีลำวงน้ำดิแม่
แม่นะมีไหมมี
มีลำวงความ
มีมีอยู่ทางในมี
โอ้ สิได้ไปเต้นลำวงกว่านี่แม่
เอาไปเลย
เบิร์ดดูวัยรุ่นมันจะได้เต้นไหมเราวัยรุ่นปุ่นน่ะ วัยรุ่น <laughs> กำลังไปงานกัน
นั่งรถมาเออ
เอาโอเคครับทุกคนครับ
ได้ได้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้ตอนเนี้ยนะ เดี๋ยวจะพาไปเต้นรำวงหน่อย นะครับ อี พี หน้าเจอกันนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ